สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike อีกแล้วนะครับ วันนี้บอกเลยว่าผมมากับรถตัวพันที่คุ้มค่ามากนะครับ นี่ก็คือ Kawasaki Z พัน นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยไมล์วิ่งมาไม่เยอะเลย แล้วก็สภาพเนี่ย แทบจะใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมพามาดูกันครับ พาผมเข้ามาซูมดูรายละเอียดนะครับ รถเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นได้นิชินนะครับกระปุกลอยนะครับ แล้วก็ขาเป็นขาไทเท กระจกไปแฮนด์ racing power ซ้ายขวานะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ นี่ดูชุดสีนี่ ผมบอกเลย แทบไม่มีรอยเลย ยังอยู่ในความเงาแล้วเป็นชุดสีเดิม ชุดสีแท้โรงงานนะครับ นี่แกนโช้คใสๆนะครับ จานสวยๆแบบนี้นะครับ ยาง Rosso ทู กาบหม้อน้ำนะครับ Emotion นะครับ แล้วก็อ่าคอท่อเป็นคอท่อไทเทเนียม full เลยนะครับ ของแบรนด์ซาเวีย นี่กันล้มกลางครับ Evotech นี่โอ้โหรถสวยมาก ดูนี่ครับ ดูชุดสีดิ ดูชุดสีดิครับ สวยจริง ๆนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งซ้ายขวา นะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามช้าห้ามพลาดนะครับ และในส่วนของ โซ่นะครับ ก็เป็นโซ่ดำหมุดทองมา โซ่สเตอร์แต่งเต็มๆ พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ นี่ครับดูสติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ โฉม สิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์เรามาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ยืนยันการันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับ มีรูปตอนซื้อจากบ้านยืนยันทุกคันนะครับ และและที่สำคัญนะครับ ก่อนออกส่งมอบจากร้านเรานะครับ ผมมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง ให้ก่อนส่งมอบรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเบรกหน้าหลัง เราก็ไล่ระบบ flushing ให้ใหม่นะครับ ทั้งหน้าและหลังเอาเป็นว่าซื้อรถกับเราเติมน้ำมัน และพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสียงเครื่องกันนะครับ นี่มาเราลองมาฟังดู ทีเดียวติดนะครับ เดินเบานิ่งๆท่อนี่เบามาก เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องดู เงียบมากนะครับ ดูครับคลัตช์ก็นิ่มนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีจริง ๆนะครับ นี่ลองมาดูในส่วนของถังน้ำมันนิดนึงครับ ถังน้ำมันนี่ใสมาก clean clean เลย clean clean จริง ๆ นะครับ ดูกระจกเรือนไมล์นะครับ สวยมากนะครับ ไร้ริ้วรอย แทบจะไร้ที่ติประกับตัวอักษรอยู่ซ้ายขวาอยู่ครบนะครับ ช้าพลาดจริง ราคาเล้าๆเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ มีเงิน สองแสนมีทอนได้ขี่ตัวพัน โอ้ น้ำหนักตัวพันนี่ผมบอกเลย กับตัว เก้าร้อย นี่ ตัวพันเบากว่าเยอะนะฮะ เบากว่าจริงๆ ราคานี้ได้ราคาราคา เก้าร้อย เลย ราคา หกร้อยห้าสิบ บางรุ่นดีกว่านะครับ เราเล้าแบบนี้ อย่าช้าอย่าพลาด เดี๋ยวเราลองดูfeeling ในการขับขี่ครับ มาครับเรามาดูคลิปเดียวนะครับตัดสินใจได้ครบทั้งคันนะครับดูในเมื่อกี้ผมไม่ดูในส่วนของแกนโช้คนะครับสวยใสนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับไม่มีดัดแน่นอนนะครับปั๊มได้เรเดียนเมาส์นะครับในส่วนของแผงหม้อน้ำสวยนะครับปีกหม้อน้ำสวยชุดสีไฟลิ่งนี่ดูสวยนะครับกันล้ม Evotech นะครับรถมีล้มแปะมาเบาๆนะครับตัวเบาๆจริงๆดูที่กันล้มสิครับ นี่เซ็นเซอร์พักเท้าสวยนะครับ โครงรถนี่ไม่มีตำหนิเลยครับพลาสติกดำสวยๆนะครับ นี่ แฟลิ่งท้ายสวยนะครับ มา test ระบบไฟกันหน่อยครับ ระบบไฟไฟฉุกเฉินนะฮะ ไฟพาร์ท
มันต้องสตาร์ทก่อน
ไฟฉุกเฉินนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ ไฟพาร์ทฮะ ไฟสูงครับ เสียงแต่นะครับ เบรกเท้านะครับ ฟังเสียงท่อซะหน่อยครับ การันตีเร้าใจแน่นอนครับห้ามช้าห้ามพลาดคันนี้นะครับสติกเกอร์ warning สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ เช่นเคยครับร้านเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเช่นเคยโดยทีมงานมืออาชีพนะครับทั่วประเทศไทยเช่นกันนะครับเบอร์ติดต่อผมครับศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้าครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับสวัสดีครับ